กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นพี่น้องที่ฝั่งลาวหรือสิเป็นพี่น้องที่ฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวคำบุญพรเก่าเด้อพ่อพี่น้อง
เขาได้อยู่บ่
เด้อเด้อ
ครับ
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะสบายดี
เด้อเด้อสบายดี
เจ้าเนาะอ่าเป็นปูนเป็นสังกะสีเนาะ
อ่าก็
เฮเฮเฮทรายถือว่า
อืมเพิ่นได้มาส่ง
เฮ
หยัง
เฮก็บ่ได้บ่จิตเฮบ่ได้บ่บ่ได้แต่ว่า
บล็อกพ่อพี่น้องบล็อก แล้วก็
รอบหน้าเนาะ
ปูนสังกะสีแน่
สิได้แต่ท้ายเนาะ
ก็ได้มาให้
อ่าแต่ท้ายก็
กับครอบครัวของน้องแต่เพิ่นพ่อพี่น้อง
ก็ชื่อไปนะ เดี๋ยวนี้มีสังกะสีแหละก็ก้อนดินบล็อกเนาะแล้วก็ปูน
อ่า ดีใจนำครอบครัวของน้องแต่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ร้อยเนาะ สองร้อยกับอันรอบบล็อกรอบเนาะ
ที่มีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวของน้องเพิ่น เด้อเด้อเด้อ
เอาไว้บอนที่ว่ามันเหมาะสมนี่แหละเนาะ
สบายดีเด้อพ่อเด้อสบายดีเด้อเด้อ
โอเคอ่ะน้องนะ
อืม
ถอยหลังเข้ามา
ตอนนี้ก็เป็นจังได๋บ่ครับ
ฮะ
อ่ามาฝากอยู่นี่แม่นบ่
แม่นแม่น
บ่เนาะอ่า
มาได้ก็มาเบิ่งแม่นบ่มาเบิ่ง
แม่นมาเบิ่ง
บอต้าก็บ่ฮู้ว่าจักสิพอหรือว่าจักสิเหลือเนาะบอต้าเอาสองร้อยเนาะ
ที่ว่า สองร้อย
อ่าบล็อกนี่สองร้อยบล็อก
สองร้อยก้อนเนาะ
อ่าน้ำเพื่อนบอจิตน่ะ เบิดที่ร้อยบ่
สี่พุ่นได้บ่ตา
สี่แต่มันใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่นๆๆกว่านี้เนาะ
นี่มันก็บ่ได้ไหนเลย
เป็นจังได๋ดีใจบ่ ดีใจบ่
อื้อหือ
อ้าวแต่น้องก็มีแต่ว่าดีใจนำเด้อเนาะ
อ่า
เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีบ่
แม่นี่จะบุญเพิ่นแหละว่าที่ได้
โดยโดยก็คือทางอันน่ะ ทีมงานเนาะบ่แล้วก็มา โอ้ระวังต่ำเด้อ มาเฮ็ดคลิปอ่า อี พี สองพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นก็อ่าเฮาร่วมกันก็โดนพอสมควรแล้วหั้นนะ
อืมแม่นแม่น
เนาะก็
แม่นๆๆอ่าสิเอาไว้ทางนี้เนาะ
นี่เรา
คืนแล้ว
โจ้เนาะ
ปูนปูนไว้ตารางบ่
เอาเอาเอาหน้าไปแล้วก็ถอยหลังนะแทบเข้ามานี่ได้บ่ จ้า เอาหน้าไปแล้วถอยหลังออกมานี่ได้บ่ เออสิถอยหลังเข้ามา
แม่น
มีในพก
ที่โจ้บ่นี่นะ
ๆโอ
นะบ่าว
บ่มีน้องนะ
้
สาวัดกับบ่มีก็ได้มาไว้
เพราะว่าเพราะว่าเอาไว้นอก
อ่าคืออ่าสิจ้างบ่
จ้า
บ่
มันอยู่น้ำพ่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
โอเค ก็มาฮอดมาถึงเป็นทีมห้อยพ่อพี่น้องเอ้ย
ทาง ว่าปูนี่ต้องไว้ตารางแน่เนาะยันมันนั่น
แม่นแม่นแม่น
ยันมันแข็งตากฝนตากโอ้ลมบ่ได้เด้
โอ้คือคือคือบัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง สังกะสีอะนะจักแผ่นก็บ่ตะ
อ่าสามเฮ้ยสาวสาวสองแผ่น
ว้าย
ทีแรกว่าสิเอาสามสิบกว่าเนาะแต่แต่พอเพิ่นว่าทั้ง
อืม
โอ้
ทั้งทั้งเทิงมันนี่บ่มันบ่ได้หัวนะ
อืม
สองสองบ่
มันหัวแต่เพียงอันเดียว
ระวังตีเด้อเนาะเด็กน้อยครับเนาะเด็กน้อยหลายครับ
สังกะสีเนี่ยเอาไว้นอกก็ได้สังกะสี
อืม
ระวังเด้อเนาะ
เออระวังได้น้องไปโคมมันโอ้เนาะ เบิดแล้วละ
โอ้
มามาสิอุ้มมา
อ่าเจ้าว่าพ่ออยู่บ่อ่าสองสองร้อยนี่อัน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่กะพ่อบ่เจ้า <laughs> เนาะเอ้าพ่อพ่อก็จังว่ากันใหม่เนาะเพราะว่า
แม่นแม่น ต้องก่อเบิ่งก่อนได้บ่ตะ
อ่าเพราะว่ามันบ่ค่อยไกลปานใดฮะ
ต้องก่อเบิ่งก่อนคือเว้าหั่นแหละเนาะ
แม่นก็มังกรได้เนาะ
แม่นมันก็
มาเรื่อย
อ่าสิไปสร้างทึบมาทึบ่มาโลดนี่ก็เยอะ
แม น ก็หลายพอสมควรได้เนาะแม่นแต่ว่าต้องอ่ายังแห่กับทรายเนาะอ่า
เดี๋ยว แม่ยังแห่กับทราย
แต่ว่าทางร้านเพิ่นนี่บ่มีแห่แม่นบ่
แม่ทางร้านบ่มีแห่ก็มีแต่ว่าอ่าขอซื้อเนาะอ่าขอซื้อจาก
โอ้
อ๋อ
อ่าเพื่อนสาวนางคนนี้
เอ้นางนะ
อ่าเพื่อนไอ้นางเป็นแห่นะเพราะว่า
โอ้ โดๆๆ
อ่าแห่นี่ใส่บ่หลายปานใดดอกบ่จิเด้
โอ้
เพราะว่าทอเทพื้นนั่น
โดเป็นจังได๋บัดนี้ฮะตื่นนอนแม่นบ่
โอ้ตื่นนอนแล้วเนาะ
ตื่นนอนแล้วบัดนี้เนาะโอ้น้ำมุมน้ำเมาแท้มันยังผมกินนี่ คือมีแต่ขี้ดินแท้น่ะฮะไปเกิดขี้ดินมาแต่ทางไหน
<laughs>
เล่นในเมียง
นั่น
ตื่นมากินนมด้วยเนาะ
ยาว
ตื่นมาก็กินนุ่มๆอย่างก่อนน้องฮะ
นุ่มในกระซ่อง
เออ
อืม
อืม
บา
ป้าไว้
กระซ่อง
ตาเอามาให้
นำนั่นแหละเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นก็คือสิลงมือเฮ็ดแหละเรื่องสังกะสีนี่ก็นี่
โอ้ โอ้
ป้าไว้โดนบ่ได้เด้อยันเข้าขี้เมียงเนาะ
<laughs> อ่ามื้ออื่นนี่ก็คือสิเป็นจังได๋น้องก็พ่อกับหมู่แม่นบ่เอ่อแต่อ่าลงมือเองแม่นบ่
แม่น แม่น
อืม
อืมเนาะพี่น้องก็ อ่าคือสิประมาณนี้แหละ
อยู่ไกลเนี่ยจะมี
มาอยู่ได้ปานใดสองร้อยกันเนาะ
โอ้เนาะหลายแหละ ว่าดินบล็อกนี่มันนานพอนะมันน้อยเด้ นี่ดินจีเฮ้ยดินดินบล็อกตัวนี้เนาะ
ดินจี้ อันนี้ดินบล็อกอะ
คำดินจี้น่ะนั่นพอมันน้อย
อ่าแม่น
แม่น
นะแต่ว่านี่น่ะอันนั้นแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ดินบล็อกพี่น้องเลย
ดินจี้อันนั้นพอ้
โอ
อ้
ดิน
ระวังระวังระวัง
าโทษเนาะ
แห้งมันนะแท้นี่เนาะ
คือดังแห้งแท้เนาะโปะโลด
อ่าเป็นบิดเลยว่าไหม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยจังไรจังไรก็คือว่าเนาะโอ้ยเอาเอา อยู่ในกล้องอยู่ต้องเก่งไว้เด้อ
เป็นโยนใส่บนแห้งด้วยเนาะ
เก่งไว้เลยเนาะ
ต้องเก่งไว้เด้อเนาะพ่อพี่น้องโอ้ยจังไรก็คือว่าเด้อระมัดระวังเด้อเนาะ
จ้าจ้า
เพื่อนก็ตาม
แม่นแม่นแม่น
แม่น
มีแต่ว่านี่แหละหน้าบ้านหน้าเฮือนกับ
อืม
ช่วยกันกวดช่วยกันปัดด้วยน้องเด้อเนาะจังอ่าแป
แม่นแม่น โอ
จังที่ได้สะอาดสะอ้างแน่เนาะ
้ แม่นแม่นแม่น
ปูนนี่ว่าปูนนี่มีแต่ไว้ให้อ่าตารางไงเด้อ
ไว้ทางตารางเนาะหาเนี่ยมาปุ๊บเออ
เอาไว้ในเตียง
เออไว้ทั้งเตียงก็ได้
ไว้
เตียง
เนาะ
แล้วก็เอาสากออก
ก็ได้ แม่น
เพราะว่าเดี๋ยวมันอ่ามันแข็งก่อนเด้
อืม
คือคนอ่อนหน่อยเพิ่น
อ๋อเนาะ
ปูนก็เป็นอย่างนี้
ก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะนี่แม่นบ่อยู่ในบ้านเองเนาะนี่เนาะ
แม่น อยู่ในบ้านอยู่บ้านอยู่ในบ้านน้อยอ่ะบาจิตเอ้ย
โอ้ ถือว่าหลายคนเอ
อันนั้น เอ
อ
เอาเหล็กสอด
อ
บ่แล้วก็
เข้าในนั้นเลยเนาะ
เฮาจับเห็นบ่เฮาจับน่ะมันเป็นแบบอ่ามือเฮาจะบางเนาะอ่
แม่ เจ้า
แม่น
า
อ่ะเนาะสิให้บ่าวจิตอ่า
ลองลองดูลอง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 มาตาลองมาดู
อ่าเนาะลองอ่าลองจับกล้องเบิ่ง
ลองเด็กหาลองเด็กได้เลยนะมาตา
เมื่อทางนี้เด้อ
เบิ่งเบิ่งฮะ
ลองลองลองเด็กลองเด็กเนาะทางบ่จิก็อยากลองอยู่เด้เป็นจังได
โอ้โหเอาเอาเ
ระวังเด้อ
อืม
อาออกไกลๆตีนเลยพี่น้อง
โอ้
คือแล้วคือแล้ว
คือบ่
คือแล้ว
อ่าหับอยู่บ่เนาะหับเอาหน้าพนักงานอยู่บ่ <laughs> มาตาเพิ่นสนใจอยู่เด้นี่
ว่าบ่ใช่ดอกเด็กนี่เซียวพี่น้องเอ้ย
เสียวบ่
โอ้ยเนาะเจ็ดอ่าตีนี่ป๊าด
บ่แล้วก็ถ้าเฮาน่ะคุ้นเคยหรือว่าชินกับมันก็คือสิบ่ปานใดเนาะอันนี้เฮายังกล้าบ่ได้เลยพี่น้องโอ้ยมึงแน่ว่าตา
ฮะ
มึงแน่เพิ่นเฮ็ดนั่น
<laughs>
เนาะโอ้เพิ่นเคยเลย
เคยแล้วบ่
แต่ก็เงื่อนเล็กนี่ระวังเด้อยันน้องๆน้องเตะนี่ป๊าดงานเข้าเลยเด้
อ่า โอ้ระวังเด้อระวังเด้อเนาะถือว่าทางอนาหัวคิดเนาะบ่แล้วก็มนุษย์เฮาพี่น้องเอ้ยอ่าแนวใดมันสะดวกสบายก็เฮ็ดเอาเนาะ
แม่น
อ่า
แม่นๆๆ
เมื่อนี่บอกอ่ะไอ้น้อยเพิ่นเด้อ
บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
เออ
บุญเจ้าบอกเลยเนาะ
โอ
อ่าเพิ่น้ก็อ่าเป็นจังได๋สร้างสร้างก่อสร้างเนาะ
เขามานับเท่านั้นเขามา
สร้างก่อสร้างสร้างก่อสร้าง
เป็นว่ามาอยู่นี่นะ
โอ้
คือสิสบาย
เบิ่งอันน่ะทีมงานเฮานี่คือสิมีแต่คนกล้ามใหญ่ๆเนาะเบิ่งนี่เนาะ
<laughs>
ดึกใส่ดึกใส่โลดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้
คักๆๆเนาะ
โอ้ใกล้ได้น้องเอ้ยเนาะความฝันชีวิตแล้วได้เป็นจริงแล้วเนาะ
อ่าดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ใจ
ฮะ
เนาะดีใจเนาะอืม
ดีใจติ อ๋อ
โดยๆก็อ่าได้แล้วก็คือว่าถึงเมืองหมู่แล้วเนาะอ่ามามาเนาะบัดนี้อันไหนต่อมาแล้วโอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะอ่าทางบ่ตาเพิ่นก็อ่าเฮ็ดช่วยอ่าทีมงานเพิ่นอยู่เนาะโอ้ยทางบ่จิตก็อยากช่วยอยู่แหล้วเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นๆ แม่นๆ อืม
อ่าบ่ตาให้บ่จิตอ่าเป็นมือกลองพี่น้องเอ้ย
อ่าเป็นเป็นมือกล้องครับบ่จิด้วย
กับอีกอย่างก็คนงานของเพิ่นก็หลายอยู่เนาะ
แม่นๆ
เนาะ
คราวเดียวก็เบิดแหละเนาะ
บ่ต้าช่วยเนาะแกว่าเพิ่นลดราคาให้วะ
อ่าบางทีเพิ่นลดราคาบ่เบิดเท่าไหร่บ่ตานี่น่ะ
<laughs>
อันนี้แม่นเบิดไปอยู่สองล้านสามแสน
อ๋อฮอดสองล้าน
อ่าเจ็ดพันเนาะ
ฮอดสองล้านพุ่นเนาะพ่อพี่น้องก็หลายเนาะอ่าเบิดหลายพอสมควรอยู่เนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าที่ว่าอ่าได้ช่วยเหลือเนาะเข้ามาช่วยเหลือทาง
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่า
ครอบครัวของน้องเพิ่น
เป็นแห่เป็นทรายเป็นบล็อกนี่ถ้าไปส่งไกลบ้านนี่ก็ไล่อีกราคาหนึ่งบ่นี่
แม่น
อ่าน้องเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้คืออันน่ะอิหยัง
แม่นว่าแล้วฉีดยาก็บ่มีทางไป
โอ้เดี๋ยวนี้คือ
อืมฉีดยาบ่
ฉีดหญ้าอยู่แม่นบ่
แม่
โอ
มีแต่ว่าแนะนำเพิ่นใช้ผ้าปิดปากให้เด้อ
้ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ใ
ใช่อะไร
ยาฉีดยานี่
ส่อยู่บ่
ใช่
โอ้ค่อนข้างคิวแล้วก็อันตรายเนาะจ้าจ้า
โอ้ ฉีดหญ้านี่บ่จิตบ่ได้เคยฉีดเลยบ่ตาเอ้ย
บ่จิตยับมาพี่บัดนี้จะเดี๋ยวสิลงปูนได้บัดนี้
ลง
เอาสิลง
แล้ว
ปูนบ่
นี่บ่น่ะ
เอาลงนี้และปูนไป
ปูนก็สิลงนี่อยู่ไดบ่ตาเอ้ย
โอ้สิลงเตียงนี่บ่
แม่น
แม่น
แม่นเอาลงเตียง้
โอ
แล้วก็เอา สาดน้ำมาโปกไว้
แม่นแม่นแม่น
อ๋อได้ได้ได้เอาเฮ็ดเอาเนาะ
เป็นผลพระเขาได้เนาะ
อ่าแนวใดมันสิแบบทำให้ของเฮา
ย่านฝนฟ้า
แม่นแม่น
เองก็เฮ็ดเอาเด้อเนาะ
อยากเพิ่นก็อยากให้เฮาได้ซำนี้แหล้วเนาะ
โอ้
แม่น
อ่าโธ่
ยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้แม่น ที่ว่าหามาได้ง่ายๆเด้เงินคำกับแก้วเนาะเพิ่นสิได้มา
โอ้ ย เงินเป็นล้านเป็นสองนี่เฮาหายากพี่น้อง
มีอยู่บอกเราอย่างนี้
เพื่อสิได้เนาะ
มือแล้ว
ย่านฮักบ่
ฮักบ่
เอามาแต่จังได๋ก่อนน้องมาตั้งนะ
เบายาวซื้อมาให้
โอ
หักนักดิ
้ หนักบ่ไม้นี่งามเลยพี่น้องเอ้ยนักแน่นเนาะไม้นี่เนาะ แล้วก็บ่อนนั่งบ่อนเผาอ่าบ่อนเช่าเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นมีรถใหญ่เพิ่นมีนั่นแหละเนาะบ่ตา
ระวังอันตามหัวเด้อ
โด
ระวังเด้อเนาะ
แม่น
ระวังต่ำหัวเด้อ
พวกหันนั่งตึมเลยเนาะอ่าผู้ใดการล่างถ้วยล่างบวงอยู่ จะนั่งบ่เอาสบายดีเด้อ
โอ้ลำเอียง
เด้ออ่าสบายดีเนาะ
เลยอ่ะสบายดีสบายดี
ก็ก็ไว้ ล่างถ้วยล่างบวงเพิ่น
เสียงได้สองหาเจาะหนึ่งบัด
บ่จิต
ฮะ
เห็นบางคนนี่เพิ่นตั้งใส่หัวเลยได้นี่
โอ้ย
เฮ้ย
อันนี้เพิ่น
มันจ้อเนาะ
มันต่ำเนาะแต่ว่าสุดยอดอยู่แล้วแม่นบ่เคยเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
โจ้นี่เฮือนต่ำ
ลองแล้วบ่จิเลย
ติดอันนี้อันนี้แต่แต่แต่มันน้อยนี่เนาะ
คอเกือบคดบ่จิเลย
โอ้ยบ่ได้แล้วบ่กล้าเฮ็ดได้บ่จิตเนาะ
<laughs> ต้องคอตันๆได้เนาะ
คนคนคนเตี้ยบัดแฮงเตี้ยกว่าเก่าได้บ่ตาเอ้ย
เนาะ
ตัวหย่อลงมา
แม่นคอหย่อลง
แม่นแม่นแม่น
อ่า
ปาโต
ไม่
บัดอ้ายไปใช้ก่อมื้อนี้ฮะ
จากเอง
เออเนาะก็
อืม
มาแล้วก็บ่เห็น
แม่นๆก็
แนวลงมันต่ำบ่ได้เนาะ
ขอโทษขออภัยนำเนาะก็สิถามก่อนแม่นหรือบ่คือว่าฮ้ายกันซะบ่มื้อก่อนโอ้
แม่นให้
อ้าวเซาได้เนาะถูกต้องปรองดองกันได้เอ้ย
อืม แม่นแม่นแม่นสิได้เนาะครอบครัวเฮามันต้องสามัคคีเด้อเนาะ
เนาะ อืม แม่นสามัคคีกันฮัก
แม่น
แม่น
แพงกันไว้เนาะ
คือข้าวเหนียวปั้นแก่นบ่
อึบ แม่น <laughs> แล้วเนาะอ่ะ
อิหยังต่อบ่ตะ เออ
อย่าสิเพอ่ะแตกม้างคือน้ำถือข้าวเหนียวคือเพิ่นว่าบ่
โอ้แนวนั้นแนวนั้นแนวนั้น
<laughs>
อ่า
ก็ละ แปดรอบ
ไปสอบสองสี่หก
อ่านับเบิ่งเด้อ
แปด
ครบเนาะครบครบ
ครบครบ
ตามจำนวน
แม่
อ่า
สบายดีสบายดี
สบายดี
มาเซ็นมายังน่ะอยากกินน้ำน่องบ่คือตามหลังกันต้นต้นมาน่ะ
เพิ่นชื่อลำโคกมาเนาะ
ตามหลังกันต้นมาโดนเนาะนี่
แม่นแม่นมากินน้ำโคกน้องๆเพิ่นได้นี่เนาะ
โอ้
<laughs>
เอาแนวเย็นๆมาสู่
สบายดีเด้อเนาะ
เออ
กันกิน
ทุกคนเนาะ
สบายดีสบายดีเนาะสบายดีบ่เซ็นมาบ่ทันเนาะพวกนี้บ่จิตกับบ่ตาคนบ่แม่นง่ายบ่ตาบ่เซ็นนี่
จ้าจ้า เบิ่ง เนาะโอ้ยบ่เจนเลยว่ะขอขออนุญาตไข่เบิ่งก่อน
ท่านเนาะ อ๋อโทรไล่หยังมาอันนี้เนาะมีผงมีปูน
ไข่ไข่อยู่นี่ล่ะ ไข่มันอยู่ฮะ
มีบล็อกเนาะอันนี้
อึบ
ไข่
ระวัง
เออ
ได้บ่
เด้อ
ระวังระวังบ่ตา
ถึกทางสีฮะ
พอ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 
ระวังระวัง
ก่อนไหม
โอ้มีกอหน่อไม้เนาะบัดอันนี้นี่ขุดออกเด้อ ขุดออกเนาะ
คุณอิหยังบ่ตา
ให้น่ะเบิ่งน่ะบ่คำเบิ่ง
มัน กอหน่อไม้อะนะอย่ามันดั้นเด้
โอ้
นี่เนาะที่ว่ามันบ่มีปูนเด้พี่น้องปูนบ่พอ
อืม นั่นนี่อยู่บ่นี่
อืมแม่นแม่น
เป็นจังได๋บัดนี้ อ่ามีแต่ว่าสิดำเนินการเฮ็ดอ่ามื้อใดก็เนาะ
จ้า
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่อ่า
อื่นสิเขาเฮ็ด
แม่นเริ่มมื้ออื่นเลยเนาะ
มื้ออื่นบ่
มันจังอาจสิทันการนะนะ อ่า
เพราะว่าอีกอย่างคำว่าฟ้าลมฝนตกมาบัดฝนฟ้าถึกกนาปูนนี่คือสิแข็งไปใหญ่เด้อ
โอ้ยแข็ง
แม่น
เนาะ
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยแหละ
แล้วก็สังกะสีนี่คือกันเนาะอ่าเราต้องเลิกไปที่ละพายนะเลิกไปแล้วก็อ่ามุงไปนำ
อืม อืม
อ่าดีน้องๆก็ยังเป็นหวัดเป็นไออยู่
อายแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อโอเคฉันเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นก็ลงมือพากันเฮ็ดเอาเด้อพอเด้อ
เอากะ เอากะก่อนสิพากันจบคลิปเนาะบาตา
โอ้ย
ก็สิให้ทั้งพ่อและก็ทั้งอ่าน้องเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณอ่า
แม่น
เจ้า
ผู้ใหญ่เนาะอ่าที่ว่า
แม่นแม่น
ได้ซื้ออุปกรณ์ในการเฮ็ดห้องน้ำห้องในและก็เฮ็ดเฮือนนี่ก็
แม่นเพิ่นเพิ่นชดช่วยมามื้อนี้เนาะเจ้า
แม่น
อ๋อจังไดก็อ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อพ่อกับอ่าน้องเด้อเนาะ
เอาเนาะ
ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ฝากเงินมาให้ ลูกหลานซื้อบล็อกกับซื้อปูนความเจ็บไม่ได้ความไข้ให้มีสาธุ
โอ้ สาธุเป็นจังได๋พ่อมีหยังอยากเว้าแหน่มื้อนี้
สา
ยิ้มไปเปื่อยหน่อย
ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
ตื้นตันแรงเนาะ
ดีใจบ่เนี่ยยิ้ม
ดีใจแฮงยิ้มอย่างเดียว
ดีใจแรง
ยิ้มคือคนดีใจแท้นี่เนาะ
เลย <laughs>
นี่ยังไม่ได้ขอขอบคุณขอบคุณที่
แม่น
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยและซื้อบล็อกซื้อสังกะสีซื้อปูน
โดย
โอ
ที่มาช่วยลูกหลานให้ขออยู่อายุมั่นขวัญยืนเพิ่นช่วยเท่าได้ขอให้ขึ้นร้อยเท่าพันเท่าสา
้ โอ
โดยส
โดย
้โดยสาธุ
าธุเนาะ
สาธุเนาะ
โอ
คำอวยพรเพิ่นก็ดีดี
้
แม่
เนาะพ่อพี่น้อง
เนาะ ตื่นนอนแล้วบัดนี้เนาะ
พ่อก็คือกันแหล้วเนาะให้เป็น
อ๋อคือสิฮ้อนแฮงเนาะ
ให้เป็นหัวหน้าเนาะเป็นหัวหน้าอ่าเสาหลักอ่าให้อ่ากับอ่าลูกได้เนาะเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะให้
อาบน้ำไหมล่ะเด้อ อาบน้ำก่อนเด้อ
แม่น
อ่าเบิ่งให้แยงลูกนี่แหละถ้าว่าเนาะอ่าขาดอ่าพ่อขาดแม่ไปนี่ฮู้เนาะอ่าเด็กน้อยเพิ่นนี่แฮงสิบ่จัก
แม่น บ่มีกำลังจิตกำลังใจแม่น
อันนี้สิเฮ็ดสิหาเลยสินะเพราะว่าเว้าขออนุญาตนำเนาะผู้เป็นแม่ก็ได้เจรจาไปแล้วเนาะเจา
อืม้
แม่น
เอาก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วเนาะก็ทำใจ
ก็มีแต่ ผู้เป็นพ่อเนาะ
แม่นสู้
ผู้นำพาเนาะ
แม่นแม่น
ๆโดยมีแต่อาศัยพ่อนี่แหละนะบัดนี้
นำพาลูก แม่นแม่น
ให้ได้เอาสิได้สิดีสิหังสิมีสิดีขึ้นก็เฮ็ดเอาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเฮามาได้หลายทำนี้แล้วนะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
โดย
คือกันแหละกับ เอฟ ซี เพิ่นนะเพิ่นฝากบอกแต่ละคลิปเนาะก็คืออ่าเรื่องความสะอาดเนาะหน้าบ้านหน้าเฮือนนี่ให้กวาดบ่ให้มันมีขี้ยุ่มขี้เหงื่อที่แหละ
แม่นแม่นเรื่องความสะอาดเนาะ
แม่นอีกอย่างเนาะอ่าทางผมแม่พี่น้อง
อ่าวาง
เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าอ่าช่วยกันอนามัยเนาะอ่า
แม่เพิ่นเป็น
โดย
เวลา
ห่วง
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นก็แบบดีดีมุกดีใจหั้น
แม่นหยังดอก
แม่นแม่น
นะ
มันสะอาดสะอ้างเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
อ่าบ่าวมามื้อหน้าให้เห็นเกลี้ยงด้วยล่ะเด้อ
<laughs> โอ้ไปกินข้าวเนาะบัดนี้เนาะ
อ่าสัญญาเลยเด้อโดยเลยเด้อ อ่าโอเคจะพอเนาะ
โอเคโอเคอ่ะ
โอเคเอา
อ่าโอเคเนาะโดยสบายด
น้องสบายด
สบายด
ี
ี
จ้าจ้า
ี
สบายดี
เนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายอยู่
มาบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะสบายดีน้องลาสบายดี
โดยพ่อพี่น้องไอ้ทางว่าคำก็คือสิได้
เป็นบ๊ายบายเนาะ
อ่าขอตัวกลับเด้อพ่อพี่น้อง
มีแต่ว่ามื้ออื่น อาจจะให้พ่อคนลง
ก็ดีใจนำครอบครัวของน้องแตเพิ่นพ่อพี่น้องพี่น้อง โดยพี่น้องจังไดก็กราบขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อที่เอ่อเขายื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวของน้องแตเพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะ อ่าทางบ่คำก็ดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะก็คือสิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยท้ายนี้เนาะบ่คำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อท้ายนี้บ่คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี